ต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 4 นะคะ EP ที่ 4 หรือบทที่ 4 ของท่าน Napoleon Hill นะคะในส่วนของ Key to Success The Seven Principles of นะคะ Personal Achievement เรื่องราวของความสำเร็จ 17 หัวข้อหลักๆนะคะของการที่จะสร้างความสำเร็จเนี่ยนะคะมาสู่เข้าสู่ในเรื่องราวบทที่ 4 วันนี้นะคะซึ่งมันจะเป็นความต่อเนื่องและมันเป็นพลังงานที่ดี เพราะหนังสือของท่าน Napoleon Hill สร้างความสำเร็จให้ผู้คนทั่วโลกนับไม่ถ้วนค่ะ เรามาดูกันนะคะในส่วนของบทที่ 4 นี้นะคะ ท่านใช้คำว่าการทำมากกว่าที่ใครคาดหวัง เมื่อคุณทำมากกว่าที่คนอื่นคาดหวัง กฎแห่งการตอบแทนจะปรากฏขึ้น การทำให้มากเกินกว่าที่ใครคาดหวัง คือการปฏิบัติหน้าที่ให้มากกว่าเงินเดือนที่คุณถูกจ้าง และเมื่อคุณทุ่มสุดตัวเมื่อไหร่ เมื่อนั้นคุณจะได้รับค่าตอบแทน อันคุ้มค่าตามมา อันนี้เป็นเรื่องราวที่ สำคัญมาก และมันโทจิเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบทความในบทที่ 4 นี้เป็นอย่างมาก เพื่อที่จะขยายยอดให้กับพวกเราจากประสบการณ์ตรงของมันทอจิจี้ด้วย นั่นก็คือเรื่องราวของการที่คุณจะทำงาน หรือใช้ชีวิตหรือการเรียนอะไรก็ตามเนี่ย มันจงเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตคุณค่ะนะคะคุณไม่ใช่เรียนหนังสือสักแต่จะเรียนนะคะถูกบังคับให้ไปเรียน แต่คุณกำลังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชีวิตของคุณเองอยู่ค่ะ ว่าคุณไม่สามารถที่จะย้อนหลังในอนาคตถ้าคุณมีความรู้สึกเกิดขึ้นว่าเสียดายจังในอดีตฉันน่าจะทำอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ดังนั้นคุณอยู่ในหน้าที่อะไรในปัจจุบันนี้จงทำมันให้ดีที่สุดตรงหน้านี้มันเลยนะคะเท่าที่ทรัพยากรนะคะกับในเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะทำให้มันเต็มที่และคุณจะไม่เสียใจแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวในอนาคตที่จะต้องการมาแก้ไข เพราะความเป็นจริงคือเราย้อนอดีตไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะเมื่อคุณถึงเวลาในการที่จะทำงาน ก็จงลงมือทำเสมือนนะคะ เป็นงานของเราเองในกรณีที่คุณทำงานประจำให้คนอื่นอยู่ เพราะนั่นมันไม่ใช่หมายความว่าคุณเอาแรงงานของคุณไปแลกกับน้ำเงินเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมองมุมกลับ คุณกำลังเอา skill ความสามารถและจิตวิญญาณของคุณไปทำงาน แม้ได้กินเงินเดือน แต่ถ้าคุณทำมากกว่าเกินความคาดหมายของนายจ้าง และนายจ้างได้รับกำไร แน่นอนแหละนะคะคนที่เป็นนายจ้างเนี่ยเขาจะรู้นะคะว่าคุณทุ่มสุดฤทธิ์นะคะเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จแค่ไหนนั่นหมายความว่าคุณกำลังฝึกวิชาในการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือนะคะในการที่จะดำเนินชีวิตในอนาคตของคุณในเรื่องของความที่เป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะเขามีวัตถุประสงค์เขามีเป้าหมายเขามีความฝันเขาถึงลงทุนในการสร้างธุรกิจ ถ้าคุณเหยียบเข้าไปนะในอาณาจักรของความฝันและปรารถนาของคนอื่นคุณจงไปสร้างนะคะประโยชน์ให้ความฝันและความปรารถนาของเขาเป็นจริงเถอะค่ะ เพราะเมื่อเขาได้รับความฝันและความปรารถนาของเขาเป็นจริง ผู้นั้นที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็จะมองเห็นว่าคุณน่ะนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวจักรกลนะคะในการที่จะ ขับเคลื่อนให้ธุรกิจและองค์กรเขาประสบความสำเร็จนะคะมันก็จะมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนนะคะเรื่องเงินเดือนและโบนัสเข้าใจไหมคะนี่คือสิ่งที่ไม่ได้บอกว่าคุณทำงานหวังผล แต่มันจะเป็นเรื่องราวของผู้ที่มองเห็นผลงานของคุณอ่ะเขาก็จะให้รางวัลนะคะถ้าคุณไม่เจอคนที่ให้รางวัลกับคุณในขณะที่คุณทำเต็มที่แล้วก็จงออกมาซะเท่านั้นเองนะคะอย่างน้อยคุณก็นะคะทำให้เต็มที่ทำให้เขาเสียดายคุณไปเลยอ่ะนึกออกไหมเสียดายจังเลยนะเนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาจะหาคนแบบคุณได้ที่ไหนนี่คือทำสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตนะคะแล้วมันโทจิก็ทำแบบนี้ <laughs> ตอนเรียนก็นะคะเต็มที่เรียนถึงขั้นขนาดกระโดดข้ามชั้นนะคะป.1 ป.2 ป.3 กระโดดชั้นข้ามชั้นมาเป็นเรียนป.5 ก็ได้ที่1ป.5 ป.6 นะคะมันก็เป็นเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์นะคะทิ้งรอยจารึกให้ไว้ให้หมู่บ้าน นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออมชอมในเรื่องราวของการใช้ชีวิตของเรานะคะเพราะเวลามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแม้มันจะเป็นมายาการแต่เป็นมายาการที่เราต้องใช้ให้คุ้มค่านะคะอย่างอื่นยังจะนะทดแทนหามาได้แต่เวลานะที่คุณใช้ไปล่วงเลยไปคุณนะนำเวลากลับคืนมาไม่ได้เพราะมันสำคัญที่ปัจจุบันขณะดังนั้นปัจจุบันขณะกับหัวข้อนี้ เมื่อคุณมาเจอและมันเธอที่แกะรอยให้บอกเลยว่าจงสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตคุณให้เป็นชีวิตที่คุณจะกลับมาขอบคุณนะคะคนในอดีตเขาเรียกว่าคนในอนาคตจะมาขอบคุณคนในปัจจุบันนี้เข้าใจไหมคะจงสร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับชีวิตคุณณบัดนี้ณวันนี้และเวลานี้นะการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางด้านดียังไงก็สร้างผลลัพธ์ในทางที่ดีขึ้นให้กับตัวเราเมื่อไหร่ที่คุณไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนั่นเท่ากับคุณไม่ได้พัฒนาตัวคุณเลยและคุณจะไปโทษใครนะเพราะชีวิตของคุณแต่ละคนนั้นน่ะคุณเป็นผู้กุมชะตาชีวิตของพวกคุณกันเอง 100% ของใครก็ของมัน Mentology ก็ควบคุมชะตาชีวิตของตัวคุณเอง ตัว Mentology เอง 100% นะดังนั้นก็จะมีอิสรภาพในการที่จะทำอะไรไม่ทำอะไรนะคะเพราะเวลาก็อยู่ในกำมือของเรา ดังนั้นจำเป็นที่สุดที่จะต้องจัดการเวลานี้ให้เกินและคุ้มค่าเกินความคาดหมายของผู้คนทั้งหมด <laughs> นะคะเพจกูรูนะคะเพจเป็นพลังสู่ความรวยนะและอีบุ๊กทูเล็บนะคะเป็นอะไรที่ให้ข้อมูลเกินความคาดหวังนะคะคาดหมายของทุกคนนะคะญาติพี่น้องก็ เขาก็ไม่เข้าใจนะคะดังนั้นไม่รอให้ใครเข้าใจ แต่ Mentology รู้ว่าการที่จะส่งมอบนะคะพลังด้านดีๆ เป็นแนวความคิดสำหรับผู้คนที่เข้ามาฟังโดยตั้งใจ เข้ามาฟังโดยไม่ตั้งใจ หรือนะคะอะไรก็ตามในขณะที่เข้ามาฟังในทุกคำพูดของ Mentology เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมายมากมายมากมายและจะมีนะคะประโยชน์ต่อผู้คนมากขึ้นในฐานะของนะคะการเปลี่ยนแปลงโอเคไหมเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นเรื่องดีนะคะแล้วใช้บทที่ 4 ของท่าน Napoleon Hill เอาไปนะคะกำกับให้เป็นแนวคิดด้วยก็คือนะคะการทำมากกว่าที่ใครคาดหวัง คือใครคาดหวังอะไรยังไงนะตามบรรทัดฐานของคนอื่น ก็ปล่อยของเป็นของคนอื่น แต่คุณจะต้องนะคะเกิน standard ของคนอื่นนะหรือเมื่อคุณทำนะคะเมื่อคุณลงมือทำมากกว่าที่คนอื่นคาดหวังกฎแห่งการตอบแทนก็จะปรากฏ นี่เป็นเรื่องราวที่นะคะ โลกใบนี้มันจะมีการนะคะให้อย่างยุติธรรม อะไรที่คุณให้ไปคุณก็จะได้รับเช่นเดียวกับที่คุณให้นะคะมันเป็นเรื่องของพลังงานที่มามีความคุ้มเขาเรียกว่ามีการชั่งตวงวัดที่มันนะคะไม่ได้เอาเปรียบกัน เพราะโลกใบนี้ประโยชน์ 3 ฝ่าย ถ้าเมื่อไหร่มีประโยชน์อย่างสมดุล มันจึงจะเกิดการที่ เติบโตไปด้วยกันได้ เมื่อไหร่ที่นะคะประโยชน์ 3 ฝ่ายไม่มีการเกิดขึ้น มีการเอารัดเอาเปรียบกัน มันแน่นอนแหละมันก็จะเกิดการสิ้นสุดและแตกแยกนึกออกไหมคะดังนั้นที่คือสำคัญที่สุดนะคะดังนั้นเราจงลงมือทำอย่างเต็มที่ในฐานะที่คุณจะเป็นลูกจ้างนะคะที่รับเงินเดือนคุณก็ทำนะคะเกินกว่าที่นายจ้างจะสั่งงานแต่ไม่ได้ไป เขาเรียกว่าเลยในเรื่องของการก้าวก่ายในหน้าที่ของคนอื่น คุณก็ทำให้มัน เป็น standard ของคุณนะคะ standard ของคุณ เมื่อคุณทำจนกระทั่งนะคะเกิดความมั่นอกมั่นใจในว่าคุณมีศักยภาพในการที่จะ run ธุรกิจตัวเอง หรือใช้ชีวิตนะคะบนลำแข้งของตัวคุณเองได้ ก็ถึงเวลาที่คุณนะคะก็ออกมาจากงานประจำตรงนั้นแล้วมาเป็นนะคะการบริหารชีวิตและธุรกิจของตัวเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ว่าเอาขณะเวลาที่ไปเป็นลูกจ้างเขาอะฝึกตัวเองนะคะฝึกตัวเอง ฝึกตัวเองนะคะใน การเรียนรู้การทำธุรกิจและหน้าที่การงานนี่เป็นเรื่องดีมากนะเรื่องดีมาก แล้วก็นะคะคุณก็จะได้รับค่าตอบแทนอย่างคุ้มค่าอย่าถ้ามาเป็นเรื่องราวของฟรีแลนซ์หรือนะคะเป็นงานที่คุณจะต้องเป็นนายของตัวเองเนี่ยมันก็จะต้องถึงจุดที่คุณจะต้อง จัดการนะในเรื่องราวของการที่จะบริหารธุรกิจตัวคุณเองได้อย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดนะดังนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้เพราะหัวข้อและรายละเอียดของนะคะท่าน Napoleon Hill ละเอียดมากดีมากๆและก็ขอให้ทุกคนได้รับประโยชน์จากนะคะข้อเขียนดีๆจากนักเขียนดังระดับโลกที่สร้างคนสำเร็จมานับไม่ถ้วนทั่วโลกนะคะแล้วคุณได้เอาไปใช้คุณก็จะเป็นคนประสบความสำเร็จหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย